สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนเรื่อง power หรือกำลังกันนะคะ หลังจากเราเรียนเรื่องงานมาแล้วเรียบร้อยทีนี้ เราอยากจะรู้ว่าเราใช้กำลังในการทำงานเท่าไหร่ เพราะกำลังก็คืออัตราการทำงานหรืองานที่ทำได้ใน1หน่วยเวลานั่นเองค่ะ
การคำนวณหากำลังนะคะ ก็หาง่ายๆเลยโดยใช้สูตร P เท่ากับ W หารด้วย T นั่นเองนะคะ หรือ PW ส่วน T นะคะ P ก็คือกำลังนั่นเอง W คืองาน และ T ก็คือเวลา ดูตรงนี้นะคะ P แทนด้วยกำลังหน่วยเป็นวัตต์ค่ะ W ก็คืองานหน่วยเป็นจูล T ก็คือเวลาหน่วยเป็นวินาที เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหากำลังนะคะ เราก็เอางานหารด้วยเวลาเท่านั้นเองนะคะ P เท่ากับ W หาร T ไปดูตัวอย่างกันค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันค่ะ นายสมชายผลักตู้เกิดงาน 40 จูล ในเวลา 20 วินาที จงหากำลังที่ใช้ เพราะฉะนั้นจากโจทย์นะคะ นายสมชายผลักตู้เกิดงาน 40 จูล 40 จูลนี้เกิดงาน 40 จูลคือตัวอะไรนะคะ ตัว W นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจากที่โจทย์กำหนดให้ W เท่ากับ 40 เห็นไหมคะ ในเวลา 20 วินาที เพราะฉะนั้นในเวลา 20 วินาที เวลาก็คือตัว t t ก็จะเท่ากับ 20 นั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาก็คือกำลัง เราอยากรู้ว่าหากำลังได้เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เขียนสูตรเลยค่ะ P เท่ากับ W ส่วน T หรือ P เท่ากับ W หาร T นั่นเอง P คือสิ่งที่เราอยากรู้ W เรารู้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือ 40 และ T ก็คือ 20 เพราะฉะนั้น P ก็จะเท่ากับ 40 หารด้วย 20 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 40 หารด้วย 20 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 2 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้กำลังเราก็ตอบได้เลยค่ะว่ากำลังเท่ากับ 2 วัตต์นะคะ เห็นไหมล่ะคะง่ายๆ เอางานหารด้วยเวลาก็ได้กำลังแล้วค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่ 2 นางสมหญิงค่ะ เตะบอล โอ้ นางสมหญิงนี่แมนมากเลยนะคะ เตะบอล เกิดงาน 80 จูลในเวลา 20 วินาที จงหากำลังที่ใช้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เตะบอลเกิดงาน 80 จูล เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวอะไรคะ งานก็คือตัว W นั่นเอง W เท่ากับ 80 ในเวลา 20 วินาที ก็คือใช้เวลา 20 วินาที ก็คือตัว T เท่ากับ 20 นั่นเอง สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือกำลังว่าใช้กำลังเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็เขียนสูตรเลยค่ะ P เท่ากับ W ส่วน T หรือเท่ากับ W หาร T นั่นเอง เราก็แทนค่าในสูตรเลยค่ะ W เท่ากับ 80 T เท่ากับ 20 ก็จะได้เป็น P เท่ากับ 80 หารด้วย 20 เพราะฉะนั้น 80 หารด้วย 20 ก็ได้เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นก็ได้กำลังเท่ากับ 4 วัตต์นั่นเอง เห็นไหมล่ะ ง่ายมากเลย อีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ นางสมใจลากซุง อันนี้ไม่ต้องใช้ช้างแล้วนะ ใช้คนแทนแล้วนะคะ นางสมใจลากซุงเกิดงาน 100 จูล ในเวลา 10 วินาที จงหากำลังที่ใช้ เพราะฉะนั้นลากซุงเกิดงาน 100 จูล เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ W เท่ากับ 100 นั่นเองค่ะ และเวลาก็คือ T T ก็คือ 10 เหมือนเดิมเลย เขียนแทนค่าในสูตร P เท่ากับ W หารด้วย T เพราะฉะนั้น P ก็เท่ากับ W เท่ากับ 100 นะคะ แล้วก็ T เท่ากับ 10 นะคะ เราก็เอา 100 ตั้งหารด้วย 10 ก็ได้คำตอบเท่ากับ 10 ก็ตอบ 10 วัตต์นั่นเอง ง่ายเลยใช่ไหมล่ะ นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรจะซักถามไหมคะ ถ้ามีสอบถามได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจดูซ้ำอีกรอบได้นะคะ